ครัวหนึ่งเสียไปสองคน ราชการทำอะไรกัน น่าจะให้ยาเขากินอย่างน้อยๆให้มันคงที่ แล้วดูสิ เขาเสียไปแล้วคนหนึ่งน่าจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ไม่ใช่ทำอย่างไม่ใช่ปล่อยให้เขารอความตายกันอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้ประชาชนเนี่ย จะหวังหวังอะไรจากราชการ จะหวังอะไร รัฐบาลน่ะจะหวังอะไรจากรัฐบาลดูสิ เด็กมันเพิ่งอายุยี่สิบกว่าเองปล่อยให้มันเป็นได้ยังไงอ่ะ ฮะ มันไม่ใช่ดาราใช่ไหมถ้าดารามันก็คงจะมีเตียงละ ดูสิ ศพแรกเนี่ยทำไมต้องให้มีศพที่สองฉันน่ะ ฉันไม่น่าเชื่อเลยนี่คือระบบราชการแรกควรจะมาตรวจเขา ไม่รู้จะคิดว่ายังไงละ
ครับ
คิดไม่ออก คิดไม่ออก
คุณป้ารักษาสุขภาพตัวเองนะครับนะรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ
แย่มากเลย
ป้า ป้าอยู่บ้านติดกับ
เดี๋ยวไอ้คนแต่งกายคนละสามพันอ่ะให้พี่ไปบริหารใส่ซองแล้วสวดกับใส่กับดูแลเจ้าว่าพันพันสอง ให้ให้ดูแลคนที่แจ้งความผิด ประมาณนั้น
แสงเข้า คือทำไมป๋องเขาออกซิเจนเขาที่วัดเขาบอกว่ามันน้อยใช่ไหม
ไม่ใช่ คือเมื่อกี้โทรไปปรึกษาโรงพยาบาลเจริญกรุงเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากเอฟเฟกต์ที่บอกว่าที่เขาเครียดจากความเครียด
ที่ที่เขาเครียดเพราะว่าเขาเสียบุคคล
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ร่างกายเขายังไม่ได้ขาดออกซิเจน เพราะว่า sat มันยังอยู่ที่เก้าเก้าสิบเก้า
ค่าเก้าสิบยังโอเคครับเก้าสิบเก้าสิบร้อยยังโอเค
ใช่เก้าสิบร้อยเนี่ยมันปกติอยู่ ยังยังยังไม่ยังไม่ต้องการเพิ่ม
แต่ตอนเนี้ยป๋องถามเขาหรือยังว่าถังออกซิเจนที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยเขามีมี
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ก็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 คนเนี่ยใช้อยู่พอออกซิเจนหมดก็ตายเลยไง
อ๋อ ก็เลยเสียชีวิตเพราะว่าออกซิเจนหมดใช่ไหม
ใช่ตอนแรกเขาดมอยู่ อืม
มันไม่ได้ไงเพราะว่ามันพื้นที่มันไม่พอแล้วไงเพราะว่า
ทีนี้วัดจะแตกเมนจะแตก ขออยู่วัดเดียว
วันนี้ผมไปแพ็กอิสลามมาเขาก็ไม่ เพิ่งเป็นอิสลาม เคสเมื่อวานนะทางเลิงเนี่ย ที่นอนตายซอกที่บ้านตรงพิษณุโลก
พื้นที่ยังไม่เหลือบ้างมัน
โอ้โห
อยู่ติดกับบ้านพี่เป้
บอกบ้านโพทองไม่รู้
แล้วไปได้เบอร์จากใคร
ที่จะหลอกหรือว่าอะไรเราก็เราคิดแต่ว่า เราก็ไม่คิดหรอกนะครับว่าการช่วยเหลือมันจะ